นายน้อยพี่พิงถิงเป็นยังไงบ้างอะ
เฮ้ย
นี่ก่อนหน้านี้ยังดีๆอยู่เลยทำไมป่วยหนักได้อะแล้วทำไมองค์หญิง
หยุดโวยวายได้แล้ว อย่ามาถามข้าอีกเหรอข้าจะดูแลนางให้ดีทำไมถึงเป็นแบบนี้
นายน้อย ข้าผิดเองที่ดูแลนางไม่ดีนายน้อยโปรดลงโทษด้วย
อ้าวท่านราชบุตรเขย
ท่านหมอ นางเป็นยังไงบ้าง
ชีพจรของแม่นางคนนี้บางทีก็แรงบางทีก็เบาแม้ว่าร่างกายอ่อนเพลียมากแต่ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตไม่ต้องเป็นห่วงละ ได้ยินว่าแม่นางคนนี้ไม่ใช่คนไปหลันกระหม่อมก็เห็นว่าน่าจะเป็นเพราะยังปรับตัวไม่ทันร่างกายอ่อนเพลียจนทนไม่ไหวก็เลยหมดสติไปอะนะ
อ๋อใช่ ใช่อย่างที่ท่านหมอพูดก่อนหน้านี้ท่านพี่บาดเจ็บร่างกายอ่อนเพลียหลังจากมาไปหลันก็ไม่กินอาหารนอนก็ไม่หลับอ่ะ ก่อนหน้านี้ไม่เคยเป็นมาก่อน ข้าเชื่อว่าต้องเป็นอย่างที่ท่านหมอพูดแน่ๆเลยนางยังปรับตัวไม่ทัน
อ๋อใช่ใช่ คนเดินทางต่างแคว้นก็มักจะไม่คุ้นชินกับสภาพแวดล้อมหลีกเลี่ยงได้ยากไม่เป็นอันตรายก็จะสั่งยาบำรุงลมปราณให้นางละกันพักฟื้นสักระยะก็คงจะดีขึ้นนะ
ได้รบกวนท่านหมอด้วย
เอ้ยไม่รบกวนไม่รบกวนเป็นหน้าที่ของกระหม่อมอยู่แล้วอะนะ <laughs> ไปละ
เจ้าคิดยังไงกับเรื่องนี้
องค์หญิงไม่จับตัวพี่พิงถิงและไม่คุมขังแถมยังส่งตัวมาที่นี่ ข้าก็ไม่เข้าใจเจตนาขององค์หญิงเหมือนกัน
เตรียมมาข้าจะไปพบองค์หญิง
ท่านราชบุตรเขยเกี้ยวองค์หญิงมาถึงหน้าประตูใหญ่แล้ว
อะไรนะ
ทำไมเร็วขนาดนี้
นายน้อยพี่พิงถิงยังอยู่ในห้องนะเราจะทำยังไงกันดี
ตกใจทำไม ในเมื่อมาแล้ว ก็ออกไปต้อนรับ ถวายพระพรองค์หญิง
ถวายพระพรองค์หญิง
ท่านราชบุตรเขยแม่นางป่ายอาการเป็นยังไงบ้าง
ยังหมดสติอยู่ หมอหลวงจางตรวจดูแล้วบอกว่าไม่เป็นอันตรายอะไรมากนัก
ทำไมอยู่ดีๆนางถึงได้ล้มป่วยได้ล่ะ รีบพาข้าไปดูนางหน่อย
รบกวนท่านหมอแล้วนะ
อ๋อ ถวายพระพรองค์หญิง
ถวายพระพรองค์หญิง
ลุกขึ้นเถอะ
ขอบพระทัยองค์หญิง
ขอบพระทัยองค์หญิง
แม่นางป่ายผู้นี้ รูปโฉมผิวพรรณงดงามมากราวกับเทพธิดา เพียงแต่ว่า นางงามมากก็จริง แต่พอดูแล้วนางผอมและอ่อนเพลียมากก่อนหน้านี้นางคงทุกข์ทรมานมาก หมอหลวงจาง
องค์หญิง
แม่นางผู้นี้ป่วยเป็นอะไร
ทูลองค์หญิงแม่นางผู้นี้ไม่เป็นอะไรมากเพียงแค่ยังปรับตัวไม่ได้ทำให้หมดสติไป
หากนางเพียงแค่ปรับตัวยังไม่ได้แล้วทำไมตอนนี้ยังไม่ฟื้นขึ้นมาอีกล่ะ
ได้ยินว่าแม่นางผู้นี้เคยได้รับบาดเจ็บสาหัสร่างกายจึงอ่อนแอกว่าคนทั่วไปเลือดล้มไม่ปกติกลางคืนก็นอนไม่หลับ เมื่อหมดสติไป ร่างกายจึงกำลังซ่อมแซมก่อนหน้านี้ด้วยหลับไปหลายชั่วยามยังถือว่าปกติ ตามหลักการอีก2 ชั่วยามน่าจะฟื้นได้แล้วพะยะค่ะ
ขอเพียงแม่นางป่ายไม่เป็นอะไรมากข้าก็สบายใจแล้ว หากอีก2-3 วันแม่นางป่ายยังไม่ดีขึ้นรบกวนหมอจางมาตรวจรักษานางด้วยลำบากท่านแล้ว
องค์หญิงทรงกำชับเช่นนี้กระหม่อมจะรักษาเต็มที่เลยพะยะค่ะ
ขอบคุณหมอหลวงจาง
องค์หญิงกระหม่อมทูลลา
ตามสบาย แม่นางป่ายไม่ได้เป็นอะไรมากท่านสบายใจแล้วใช่ไหม ว่าแต่ทำไมท่านไม่รีบบอกข้าให้เร็วกว่านี้ ข้าจะได้รับตัวนางมาให้เร็วกว่านี้นางจะได้มีคนดูแลให้หมอหลวงตรวจรักษาและสั่งยาให้นาง นางจะได้ไม่ต้องทุกข์ทรมานมากเช่นนี้เนอะ
อ๋อองค์หญิง นางเคยเป็นสาวใช้ในจวนของกระหม่อม กระหม่อมเห็นว่านางตัวคนเดียวอยู่ลำพังร่างกายอ่อนแอ ถึงได้ช่วยนางเอาไว้ เมื่อนางอาการดีขึ้นแล้วจะให้นางออกจากไปหลานโดยเร็ว แต่คิดไม่ถึงว่าองค์หญิง จะรับนางเข้ามาอยู่ในจวนแบบนี้ องค์หญิง ที่จริงท่านไม่ต้องเปลืองแรงเพื่อช่วยนางขนาดนี้หรอก
ท่านพูดเช่นนี้ได้ยังไงกัน หากนางเป็นสาวใช้ธรรมดาก็แล้วไป แต่นี่นางคือปายพิงถิงผู้โด่งดังในใต้ล่าข้าเองก็อยากพบนางมานานกลับไม่มีวาสนาได้พบ เป็นเพราะว่ากฎระเบียบในวังเคร่งครัดมากข้าไม่อาจพานางย้ายไปอยู่วังหลวงได้ แต่ครั้งนี้โชคดีที่มีท่านราชบุตรเขยข้าจึงได้พบนางสักครั้ง ในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็เลยย้ายนางมาพักที่นี่ดูแลนางให้หายดีแต่ว่า
อ๋อ
<laughs> ครั้งนี้ข้าใจร้อนไปหน่อยโปรดอภัยให้ข้าด้วยอย่าได้ใส่ใจเลยนะ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ องค์หญิงทรงรอบคอบกว่ากระหม่อม กระหม่อมกังวลมากไปเอง
ท่านสบายใจได้ข้าจะให้การต้อนรับนางอย่างเหมาะสม ลูอี
เพคะองค์หญิง
เจ้ากลับไปวังเลือกนางกำนัลที่ฉลาดคล่องแคล่วมาดูแลแม่นางปายที่นี่
เพคะ
องค์หญิง นางเป็นแค่สามัญชนธรรมดาคนหนึ่งท่านว่า
ราชบุตรเขยที่แคว้นไปหลานนอกจากท่านแล้วข้าว่าแม่นางปายคงไม่รู้จักใครอื่นอีก ท่านจะปล่อยให้นางอาศัยอยู่ที่อื่นได้ยังไง อีกทั้งผู้ติดตามนางท่าทางเงอะงะจะดูแลนางให้ดีได้ยังไงกัน <laughs> ราชบุตรเขยวางใจเถอะ ถ้าเป็นคนเช่นไรข้าย่อมรู้ดี ท่านย่อมต้องเห็นแก่สัมพันธ์นายบ่าวในอดีต จิตใจของท่านข้าจะไม่ใส่ใจได้ยังไงกันล่ะ
<laughs>
โอ้ตายแล้วดูข้าสิมัวแต่เป็นห่วงแม่นางปายจนลืมเวลาเข้าราชสำนักเป็นสนิทพิธีเช้ากำลังจะเริ่ม
อ๋อ
ราชบุตรเขยวันนี้ท่านไม่ต้องไปแล้วนะ ข้าเห็นว่าแม่นางปายไร้ญาติขาดมิตรในปายหลันอีกทั้งนางยังป่วยหนักด้วย ท่านดูแลอยู่ข้างกายนางเถอะหากนางฟื้นขึ้นมาจะได้สบายใจขึ้น
อ๋อ
ท่านอยู่เป็นเพื่อนนางที่นี่เถอะนะ
เออ
จริงสิหากต้องการของใช้ของสตรีท่านก็สั่งให้คนไปเอาในวังได้เลยนะ
อืม <laughs> องค์หญิง หากนางฟื้นแล้วกระหม่อมจะให้นางขอพระทัยองค์หญิงด้วยตัวเององค์หญิงน้ำพระทัยงดงามนะ
ท่านเพียงแต่บอกนางว่าให้นางคิดซะว่าที่นี่เป็นบ้านของนางก็พอไม่ต้องพิธีรีตรอง ราชบุตรเขยก็ต้องไปแล้ว เตรียมเกี้ยวกลับวัง
เพคะ
ท่านส่งแค่นี้เถอะ
อืม
คืนนี้ก็จะมาเยี่ยมแม่นางป่าอีกครั้งหนึ่ง คาดว่าตอนนั้นนางคงฟื้นแล้ว ข้าจะได้คุยเล่นกับนางเนี่ย
อ๋อได้ ลำบากองค์หญิงแล้ว
<laughs> ท่านเกรงใจเกินไปแล้ว
หลายวันมานี้ข้าละเลยต่อองค์หญิงโปรดลงพระอาญา
เย่าเทียนรู้ว่าราชบุตรเขยคงเป็นห่วงมิตรสหาย ลำบากท่านแล้ว
อ๋อน้อมส่งองค์หญิง
น้อมส่งองค์หญิง
ตงจัว สั่งการออกไปคืนนี้จะเตรียมงานเลี้ยงองค์หญิงจะเสด็จมาอีก
ทราบ นายน้อย องค์หญิงเจตนาจะ
ดูไม่ออกหรือยังไง องค์หญิงอยากให้ข้าส่งพิงถิงกลับไปด้วยตัวเอง แต่ข้าจะเก็บนางเอาไว้ พิงถิง ก็ต้องอยู่ที่นี่
ท่านพี่รีบตื่นสักที เมื่อกี้องค์หญิงเสด็จมาจุจีตกใจแทบแย่มือไม้ไม่รู้จะวางไว้ตรงไหน ฮะ อะไรอะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะทำอะไรพี่ป่ายังไม่ได้สติชายหญิงห้ามเข้าใกล้กันไม่รู้ได้ยังไงเล่าเอ้ยโอ้
เรื่องของข้ากับนางเจ้าไม่เกี่ยวไปไหม
ยโอ้ยออกไปอยู่นี้เลยแน่
แม่นางมานี่เถอะแม่
จับพานางออกไป
จริง
นางแม่นางไป
ยัง อย่าคิดว่าคือราชบุตรเขยแล้วจะทำอะไรก็ได้นะจะบอกให้นี่ปล่อยค่ะ
ไปเถอะนะ อุ้ยเงียบๆหน่อย ไม่ปล่อย
ปล่อย
พิงถิง2 วันนี้เจ้าคงทรมานมาก
กระหม่อม ถวายบังคมองค์หญิง
ท่านเสนาบดีไม่ต้องมากพิธี
ขอพระทัยองค์หญิง
ท่านมารอพบข้าใช่หรือไม่
กระหม่อมมารอเข้าเฝ้าองค์หญิงหลายชั่วยามแล้ว ไม่ทราบว่าองค์หญิง เสด็จไปที่ใดมาเหรอ
สหายของราชบุตรเขยป่วยหนักเขาเลยไปเยี่ยมมาเนี่ย
อ๋อ สหายของราชบุตรเขย ไม่ทราบว่าสหายผู้นี้มาจากที่ใดกัน
ทำไมท่านเสนาบดีถึงสนใจเรื่องพวกนี้ขึ้นมาล่ะ
องค์หญิง
นี่ท่านทำอะไรเนี่ย
กระหม่อมทูลขอร้ององค์หญิงให้รีบส่งตัวปายพิงถิงคืนแคว้นจิ้น เพื่อความสงบของปายหลันพะยะค่ะ
ท่านเสนาบดีเรื่องที่ท่านทราบมาแจ่มแจ้งดีแล้วเหรอ
ความจริงแล้ว กระหม่อมก็ไม่ทราบที่มาอย่างแจ่มแจ้ง เพียงแต่ใต้หล้านี้ไม่มีกำแพงใดที่กั้นสายลมได้ เรื่องปายพิงถิง องค์หญิงได้โปรดไตร่ตรองอีกครั้งด้วยพะยะค่ะ
ตอนนี้ปายพิงถิงอยู่ในแคว้นปายหลันนางเป็นแขกของข้า ข้าจะให้แขกพักอยู่ที่นี่สัก2-3 วันคงไม่มีปัญหาอะไรมั้ง
องค์หญิง ทัพจิ้นเข้าปิดล้อมชายแดนอยู่ทำลายเมืองชายแดนไปหลายแห่งแล้ว ตอนนี้อยู่ห่างจากเมืองหยุนอันเพียงแค่ไม่กี่ร้อยลี้ ถ้าคิดดูแล้ว ทำไมราชบุตรเขยถึงได้รีบเร่งกลับจากแคว้นจิ้น และเหตุใดฉูเป่ยเจีย ถึงไม่ฟังคำคัดค้านของเหล่าขุนนางในราชสำนักนำทัพใหญ่มาบุกโจมตีปายหลันของเราตอนนี้ องค์หญิง ทรงพระปรีชาล้ำเลิศ ความสัมพันธ์เนี่ย คงไม่ต้องให้กระหม่อมทูลรายงานหรอกละมั้ง
เช่นนั้นท่านเสนาบดีคิดว่าจะทำยังไงดีล่ะ
ทัพจิ้นปิดล้อมชายแดนสถานการณ์ไม่สู้ดีท่านราชบุตรเขย ก็เจตนาไม่ค่อยชัดเจน หรือว่า ฝ่ายจิ้นสองแคว้นต้องมาสู้รบกันเพียงเพราะสตรีนางหนึ่งด้วยพะยะค่ะ กระหม่อมเห็นว่าควรให้ท่านราชบุตรเขยรีบส่งตัวปายพิงถิงกลับแคว้นจิ้น เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงสงครามพะยะค่ะ
ทัพจิ้นบุกโจมตีไปลันเป็นเพราะสตรีนางหนึ่งหรือไม่ไม่มีผู้ใดทราบได้ แต่ท่านเสนาบดีรับรองได้ไหมว่าหากเราส่งตัวไปพิงถิงคืนแคว้นจิ้นทัพจิ้นจะถอยทัพไป บุกมาก็สกัดไว้สงครามกำลังจะเกิด เวลานี้ควรจะให้ความสำคัญกับสงครามเป็นอันดับแรกส่วนเหอเสียถือเป็นแม่ทัพอันดับหนึ่งของปายลันในเวลาแบบนี้จะไปรบกวนจิตใจเขาเพียงเพื่อเรื่องเล็กๆได้ยังไงกัน ในเมื่อทัพจิ้นบังอาจบุกโจมตีปายลันศึกครั้งนี้ต้องเกิดขึ้นแน่ มิฉะนั้น จะแสดงความแข็งแกร่งของราชวงศ์ปายลันได้ยังไงกัน อีกทั้งทัพปายลัน พักฟื้นมานานมากแล้วต้องกลัวอะไรอีก ส่วนเรื่องปายพิงถิงนั่นข้าจะตัดสินใจเองก็แล้วกัน
ไม่ทราบว่าองค์หญิงจะจัดการยังไงกับปายพิงถิงพะยะค่ะ
<laughs> ทำไมข้าต้องจัดการกับนางด้วยล่ะ ท่านเสนาบดี เรื่องนี้ท่านไม่ต้องใส่ใจหรอกนะ วันนี้ข้าจะไปพบนางสักครั้ง ข้าอยากจะรู้ว่าแท้จริงแล้วนางพิเศษยังไงถึงได้ทำให้สีราชวงศ์ต้องปั่นป่วน
แต่ว่า
เย่าเทียนซาบซึ้งในเจตนาของท่าน เพียงแต่ข้าถึงเป็นองค์หญิงจะนำเรื่องส่วนตัวมาปะปนกับเรื่องการปกครองบ้านเมืองได้ยังไงกัน นี่ไม่ใช่แบบแผนของข้าเลย นี่ก็สายมากแล้ว ได้เวลาเข้าราชสำนักแล้วนะ
องค์หญิง ก่อนอดีตอ๋องสวรรคต ทรงย้ำว่าให้หลีกเลี่ยงสงคราม องค์หญิง หากท่านดูสถานการณ์โดยรวมโปรดไตร่ตรองก่อนรับสั่งด้วยพะยะค่ะ
พิงถิง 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 เจ้าฟื้นแล้ว เจ้าฟื้นแล้วพิงถิง จะเป็นยังไงบ้าง ฝันร้ายใช่ไหม
อ้าวเจ้าอ่านตำราอีกแล้วเหรอ พักผ่อนได้แล้วนะ ไปกันเถอะถ้าพี่เสด็จแล้วไปเล่นกับเขากัน
ได้
ไปกัน เดี๋ยวเข้ามา
เดี๋ยว ที่นี่ที่ไหนกันนะ
ที่นี่คือจวนของข้าเอง
จวนราชบุตรเขยแคว้นไปหลัน
คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะได้เข้ามาอยู่ในจวนแห่งนี้ ข้าตกแต่งทุกอย่างที่นี่ให้เหมือนกับจวนจิ้งอันหวังในสมัยก่อน พิงถิง ห้องนี้เจ้าว่า เหมือนห้องของเจ้าในสมัยก่อนหรือเปล่าล่ะ เจ้าคิดอะไรอยู่เหรอ
ข้าแค่รู้สึกเหมือนฝันไป นายน้อยกังวลมากไปแล้ว
เจ้าชอบที่นี่ไหม ถ้าเจ้าชอบเนี่ย เจ้าพักได้อย่างสบายใจเลยนะ
สบายใจเหรอ ข้าหลับไปแค่ครู่เดียว ตื่นมาก็เลยรู้สึกแปลกที่ หากเป็นคนอื่นจะสบายใจได้เหรอ จะว่าไป หากข้าพักอยู่ที่จวนราชบุตรเขยนี่จริงๆ ท่านราชบุตรเขยจะสบายใจได้เหรอ องค์หญิงเย่าเทียนจะสบายพระทัยหรือไม่
<laughs> นั่นไม่สำคัญเลย สำคัญอยู่ที่ หัวใจของข้ามีแต่เจ้า เพียงถิง ยามว่างจากราชกิจเนี่ย ข้ามักจะมาที่นี่ อ่านตำรา ดีดพิณ เจ้าว่าพิณเนี่ย เหมือนที่ท่านแม่ข้ามอบให้เจ้า สมัยเด็กๆหรือเปล่าล่ะ
ก็แค่คลายเท่านั้น เรากลับไปอดีตไม่ได้อีกแล้ว
กลับไปอดีตไม่ได้ <laughs> ข้าไม่เคยคิดว่าจะกลับไปยังอดีตเลย แต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่าง สามารถเริ่มต้นใหม่ได้
นายน้อยคิดว่า เราจะเริ่มต้นใหม่ได้จริงๆเหรอ
ไม่ว่ายังไงข้าจะทำให้เจ้าลืมเขาให้ได้ พิงถิง ให้เวลาข้าหน่อยเถอะ ข้าจะต้องสร้างจวนจิ้งอันหวังขึ้นมาใหม่ให้ได้เลย